เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่ 1 คันนะฮะ เป็นเจ้าคันนี้เลย Honda CBR 150R ABS ปี 2019 นะฮะ สวยๆเลยนะครับลูกค้านะ เจ้าคันนี้นะ เดิมๆมีของแต่งมาให้เล็กน้อยนะฮะ ชุดสีเดิมสติกเกอร์เดิมเลยนะฮะ เป็นลาย wrap โซ่ลายสนามสวยๆ เท่ๆ แบบนี้เลยนะครับ เครื่องยนต์ 150 cc นะฮะ ขับขี่ใช้งานได้ปกติเลยนะครับผมนะ ท่อได้มาเป็นท่อแต่งของ Akrapovic นะครับผมชุดสีสวยๆ กิ๊บๆเลยนะฮะระบบเบรก ABS ใช้ทำงานได้ปกติครับลูกค้าดอกยางหน้าหลังมีมาให้พร้อมใช้งานนะฮะยังแน่น ๆ อยู่เลย ไฟหน้า LED นะฮะชุดสีเงาเงาๆกิ๊บๆสวยๆเลยนะฮะรถอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะครับเป็นเรื่องปกติของรถมือ 2 เลยนะ แต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆอยู่เลย ร้านเรา service ให้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะรถพร้อมขับขี่ใช้งานเลยนะครับผมมีท้ายสั้นแล้วก็กันดีดมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยดีกว่านะครับลูกค้า เจ้าคันนี้นะฮะเลขไมล์ไม่เยอะเลยนะครับผมเลขไมล์แค่ 13,000 โลเท่านั้นครับลูกค้าเลขไมล์น้อยมากๆเลยนะฮะนะเรามาฟังเสียงท่อแต่งกันหน่อยนะฮะ สตาร์ทติดทีเดียวรู้เรื่องเลยนะฮะท่อลั่นๆเลย ประมาณนี้เลยนะฮะท่อลั่นๆเลยนะครับผมนะ เจ้าคันนี้นะฮะผมเปิดเสนอราคาขายไม่แพงเลยนะฮะลูกค้าขายอยู่ที่ 39,900 บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะคันนี้นะครับสามารถผ่อนจากไฟแนนซ์ได้ด้วยนะ ยอดดาวน์ยอดผ่อนจะอยู่ด้านบนเลยคันนี้นะครับมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะใครสนใจนะครับช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลยครับ